รถเป็นไรลูก มันเป็นไรครับ เสียเหรอ มาพ่อดึงให้ลูก มาพ่อดึงให้ ให้พ่อดึงให้ไหม มา มา พังเลย นี่ไง พ่อดึงให้แล้วลูก พ่อดึงให้แล้ว ฮึบ ฮึบ ใคร แล้วไปยัดเข้าไปทำไมอะลูก มันก็พังเลย ซ่อม ซ่อม เอานี่ใส่ดิ ซ่อม ซ่อม ขาย ขายดีๆ ลูก อ้าว ซวยเลย เข้าไปเลยทีนี้ อ้าว